มัน
น้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดพุ่นเด้อมื้อนี้ มันเป็นแนวเลอะนะ
ว่าควันมันขึ้นมาใส่มือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิถอดขึ้น
อืม
จับมัน เอาหมดนี่บ่นี่
เออ นั่นแหละ
อึบ เพิ่นสิแกงหน่อไม้มื้อนี้
สบายดี
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้บ่ แกงหน่อไม้ใส่หมักหอยบ่
โดยแม่นแล้ว แม่น
โอ้สิแกงหน่อไม้ใส่หมักหอยเพิ่นเลยแน่จะกินนำนี่มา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 นี่ หมักหอยงามๆเลยหอยนี่บ่ไปอะนะฮะ ไปงมนะ
หอยนี่แหละไปหาเลี้ยงงัวแล้วก็เห็นเก็บเอา
มีแม่นบ่บ่อนเฮาซ่อนกับหอยแบบนี้ฮะ มันจะตุ้ยๆแบบนี้แหละลูกมัน
บ่แม่นนะ
ต่างกันบ่ อันนี้หอยอันน่ะ หอยอยู่โคกหอยพี่น้อง
หอยจุ
หอยกะกะแบบหอยจูบนั่นแหละอันนี้ก็ได้ น้องก็สิแกงหน่อไม้มื้อนี้มามาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเฮาไปในแล้วก็ ย่องยานางหลังจากย่องยานางแล้วก็ เอาหอยเอานี่ลงไป หอยนี่ได้เซอตอนเลิศนี่
ใส่ตอนสิแกงนี่แหละ
เออ พอหอยก็ฮักก็เอามามื้อมื้อเมื่อวานนี้
จะหมดเนาะ
เอามาเมื่อวานนี้ใหม่ๆเลยนะ มีฮอตเถาเนาะหอยนี่ก็ได้ โอ้ยมันสิมีออกเลยเด้อนี่ฮะ
สิยองยานางก่อน
เออย่องยานางเบิ่งเบิ่งดู
ที่สิใส่ไว้ใส่ว่าหอยนี่
มื้อนี้กินแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้ หน่อไม้ก็หน่อไม้เพิ่นเลยหน่อไม้ป่าเนี่ยบ่ หน่อไม้ไผป่าบ่หน่อไม้โจดหน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นเลยก็เอิ้นว่า
เรื่องน้ำมันยัง
หน่อมันจะสีแดงๆดอกพ่อแม่พี่น้อง ตั้งงั้นก่อนก็ได้
สิยองยานางได้วันนี้มันสิเป็นแบบใด
เออ มีล้างก่อนบ่
ก็ล้างอะไรเนาะ
ยานางก็เก็บมาก็ตั้งแต่สองสามมื้อแต่ว่าเสิร์ตู้เย็นไว้ เสิร์ตู้เย็นไว้มันก็ไม่ได้แห้วได้พ่อแม่พี่น้องเออพอแล้วสำนะ
มันสิลายอยู่บ่
โอ้ยหลาย มื้อหน้าอีจะน่าเยอะแกงหน่อไม้ไปหายานางไม่ได้ เอามาปู้อยู่ได้อันยานางนี่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันมีติดเนาะมันเกิดขึ้นมาซ้ำหนึ่งก็มันตาย เอาล้างล้างล้าง ย่องให้มันร้อนคักๆแล้วก็โว้ย เคี้ยวกุ้มเลยนะอันนี้คือยานางธรรมชาติเด้อตัวนี้ ไปเก็บมาแต่ตะแล้วพุ่นล่ะโอ้ไปหางมหอยเมื่อวานนี้
มื้อนี้เก็บเห็ดเมื่อวานนี้งมหอย
โอ้มื้อนี้เก็บเห็ด
ฝนตกห้ำอีกมื้อนี้โอ้ยพากันยืนอยู่ในกกวิกกะบ่มีบ่อนสิอยู่
อ้าว อืม ผ้ายางเด้ไม่ได้ถือไปมีรู้จักว่าฝนสิตกเนาะ
แม่นแล้ว
เห็ดเด้ฉันไม่ได้แกงเสื้อบ่
แกงหั้นแหละ
อืม แกงเสื้อเห็ดแกงเสื้อมะฮอย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลยเนี่ยเคยกิน แต่น้อยสิพากันไปเก็บอ่ายานางอ่าแม่นผักขะแยง แล้วก็ไปเก็บเพิ่นเลยอีแน่ ผักแว่น เออผักแว่น ผักขะแยงเด้อพ่อแม่พี่น้องย่องนี่เลยเหรอวะ
เอาน้ำมันนั่นยอง
น้ำในพุ
เออ อีลอยว่าขึ้นเอาให้แม่
กูเลยใกล้นี่ได้ เขาซื้อบ่หรือว่าเอามาปู
เอามาปลูก
เอามาปูไว้กุกเดยใกล้พ่อแม่พี่น้องหาเนี่ย
บ่ได้ขายดอกเอาไว้ปลูกให้มันเป็นเงาลาย
อัน ถ้าเอาไปมัดซื้อกกไม้ดูหรือกกมะขามนะมันติดไว้ จกจากพวกนี้ เอาย่องยานางเพิ่น ทำสีย่อง ย่องแล้วนี่ก็เอาไปตองเนาะ ย่องยานาง
แพงขนาดเลยเนาะ
อืม ใบมันแก่ แกงสำเร็จบ่
<laughs>
<laughs> แกงหน่อไม้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นเนาะ
เออ
เออ
เป็น
ปานนั้นผู้บ่าวก็ยังไม่มีเนาะ
<laughs>
โอ้ผู้บ่าวก็อึดขนาดเพิ่นว่า แต่แม่นซ่ามันอึดเด้เพิ่นว่า
เขาบ่มักหั้นแหละเนาะเฮาคนหน้าตามันขี้หลายไผอันสิมัก
เออ เนาะ บัดคนบ้านๆไม่ได้ทาข้าวแป้งน้ำแดงดุมันเฮ็ดเวเฮ็ดงานนี้ไม่มัก เนาะ เพิ่นน้อยเจอแล้วน้องสาวลี
<laughs> อันคน
ห้อยอย่าไปล้างมือเสื้อนะมันเค็มได้
จะเบิ่งฉบับมือเฮาบ่ได้มี
โอ้ยจนมันขาวตายคักว่านี้ มีต้องเสื้อเกลือแล้วแบบนี้ฮะมันเค็มแล้วแหละเบิ่งคักแล้วพี่น้อง คือสีเค็มเฮากันคักแล้วบาดนี้เอา
<laughs> บ่ได้เค็มเลย
ที่เขา เบิ่งดูเบิ่งคักๆเจ้า
นัวขนาดอ้า มันบ่ได้เค็มได้นะ
เอาย่องย่อง ย่องแบบนี้ตี้ล้อๆเสมือตี้มันออกไว มันจะออกน้ำมันนะ
ใช้น้ำลายเนาะ
เออสำ
บ่ได้ใช้ใบบ่ได้ใช้น้ำ
บ่พอดี
ใส่แต่น้ำยะนางเลยก็พอเลย
อืม เอาย่องย่องย่องเลยเลยย่องเลยเลยไป
มันสิเคี่ยวอะไรเด้
เออพอดีแล้วมันหมดนะย่องให้มันขาวเลยนะ ย่องเลยมันก็อ้อสีมันอ้อหมด
อืม
เขาเสื้อยานางนี้แม่นเสื้อคือมันอัน แก้ไม่เฮอเป็นเบอร์เป็นอันนั้นซื่อๆแล้ววะ เพราะว่ายันเบอร์ยันเหมาเลยพ่อแม่พี่น้องมันแก้การเบอร์
แม่นบ่
กันสั้นสิเชื่อเพื่อซะ
ใส่ให้มันเคี่ยวนี่แหละใส่ให้มันแซ่บมันนัว
โอ้ มันก็ต้องมันก็ต้องมีค่อยๆเน้นแต่ว่ามันก็เฮ่เอาหมดเลย
ไผสิไปใส่นะ
จากนั้นก็ออกหมดเลยฮะมันก็เริ่มขาวเริ่มขาวไปเลยดิ
เนาะ
โอ้มื้อนี้ไปเลี้ยงโง่กบเขตได้หลายบ่
เออ บ่ได้สามารถสลักไปสอนแล้วได้มีแต่กบตัวบักใหญ่
แถวกกวิก นั่น
นั่นแหละค่ะว่าถือซอนถือแยงไปน้ำไปสอนจังมันได้แต่พอให้แค่
อืม
เพื่อถือแยง
เราไม่ได้เลี้ยงโง่บ่
มา เราว่าไปตอนไปหาไปน้ำตอนมาอะไรกะแยกกันเราก็จักไปทางใด
อืม แต่ก็ซ่อนมาเลย
เออ
เราไปกับเพื่อนเลยสะ
ไปกับเขาบอกอาเซดแล้วกะมัน
อืมกับบางอาเศษมาเป็นคนซ่อน
บ่
กับเรานะ
เราเองหั่นแหละกับมัน
อืม โอ้ กบหลายขนาด กบอยู่แถวกกวิกมีแต่กบใหญ่ๆได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไปหาดิ ผัดกลางค่ำกลางคืนผัดไม่กล้าไปมันไกล ยองยานาง
เที่ยวเลย
อืมจะนั่นมันก็มืดเลยฮะ มันเริ่มขาวเริ่มขาวแล้ว ผู้หนึ่งก็ไปหาเลาะเก็บผักเก็บหญ้าเออเออเออล่อๆไปนั่นแหละเออ ฮะ
ไม่ใช่ ไปไปไอ้เขากะ
อืมเดี๋ยวมันเริ่มออกนะ จุบลงแล้วก็ล่อจุบลงแล้วก็ล่อเลยเลย มันออกหมดแล้วมันก็เคี้ยวคักเลยพ่อแม่พี่น้อง แบบว่ามีต้องไปปั้นนะคันปั้นนี่มันก็เคี้ยวออกอีกแบบหนึ่งเนาะ เคี้ยวเป็นน้ำอีกแบบหนึ่งตัวนะ แต่ว่าตัวนี้มันสีเคี้ยวแบบเหนียวเหนียว มีหัวมันเหนียวนำขี้มือบ่หรือว่ามันเหนียวนำเพลอ
<laughs>
สงสัยมันเหนียวนำขี้มือแล้วมันรอเอาเลยเลย
เออก็แม่น
<laughs> เป็นตาเข็บเป็นตาไม่เยอะแท้เนาะว้าว
จะบ่อยากอะไรก็บ่ต้องกินว่ะอาสิกินเองมันก็มืดอยู่ดอก
<laughs> เนาะ เสิร์น มาห้อยนำมันก็สุดแซ่บอยู่หั่นแหละ
มันก็สุดมืดในห้อง
เอาสบายดีเนี่ย
สบายดี
เออนั่งนั่งลงดีเอาว่าเมื่อ
สบายดี
มาแต่เสือนี่
มาแต่เก็บผักในหน่อยหนึง
เออเก็บผักเสืออันนั้นก็สามมันก็สามนี้เอา
อ๋อกบอันนั้นของเจ้าไอ้ก็บืนขึ้นในกบในวัดจะสิตาย
<laughs> ดูว่าเอาพี่
เจ้าใส่เลย
นี่ตก
ตัวนี้บ่แม่นตัวใหญ่หั่นอีกเลยว่าเอ้าเห็นแต่หึงเลย หากก็เลยบืนขึ้นให้ซะ
เพื่อจะได้เนาะ
บ่ขึ้นก็บ่แล้วแหละ
อืม ก็มาอึ ผังมาอึ
มัน
ได้แกงหน่อไม้
สำนีแล้วพอได้
ยองอีคือมันขาวๆหรอเสียดายมัน มันกระเทินนะ สีทิมก็เสียดายก็เลยเอาเฮิรนมดเสียพ่อแม่พี่น้อง เฮอเพิ่นย่องยานางเฮอมันหมดเขียวๆคักๆตองซื้อหม้อแล้วเอาแต่น้ำยานางนี่บ่เขาเบอร์ได้หยังอยู่บ่
ยังบ่ได้มือนึ่งข้าวลง
อืม
พอบ่
เอาละบีบคั้นเอาอืม
จนลอยแคน
อืมเอาล้างแล้วก็อย่าไปล้างมือซะหั่นได
ฮะ
อย่าไปล้างมือซะหั่นโอ้
จิบ่ล้างมือ จิบ่ล้างมือใส่นี่ในใช่จะมันเกลี่ยงมันใช่
ไม่ไหวเด้มันก็เค็มโพดแล้วแบบนั้นเอาเสียมาซำนี้แหละ
บ่เค็มดอกมือเฮาแบบว่า
มันสะอาดบ่
มีแต่ไปน้ำงัวตลอด
<laughs> มันสะอาดโพดแล้วจนมันขาวหมดแล้วเอาเอาหิบเอาไปล้างเสื้อหม้อผมจะไปคุมล้างมือซะหั่นโอ้ยมันก็ไม่เป็นตะกินแล้วแบบนี้เอาผักก็ได้อยู่น้อยนึงพอดีได้โลมเสื้อกันเนาะมีหลายหน่อไม้กะต้มเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าเอาอันนี้ซื้อแล้วเอามาห้อยซื้อแล้วก็ต้มไว้พ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นก็แกงเนาะ
ฮ้อนฮ้อน
ไปเอาไปนี่นี่แนวตองจะไม่มีแนวตองก็มีแล้วอีได้ยันอันขี้เยื่อมันตกลงหัน
ตั้งไฟเตาหนึ่งหนึ่งเท่าบ่หรือเท่าหยังบ่เท่าหยังก็ไม่รู้
อย่างน้อยหนึ่ง
หมอนี่เจ็บซะละไงฉันนกเต่านี่มันไม่ได้ยองบ่หอยยัง
นี่ยอมมานี่
เจอยังยองมันนี่แหละ
อืมเอาออกนะ
ปิดก่อนแม่
อืม
ว่าอีพอมันอีพอ
ล้างแล้วบ่นี่เอาเข้าไปไว้ไหนเลย
ล้างแล้วเหรอ
พักล้างแล้ว
อืมมาหอย
หอยละตัวนั้นหรือตัวอยู่คู่ตัวนั้นบ่
นี่ เราใช้แล้วบ่เห็ดอยู่ปะฮะใช้แล้วบ่เห็ดอีกอืม
แล้วก็สิอ้ออยู่บ่อ๋อตอนนี้แหละพ่อพี่น้องเดี๋ยวมาถ้าติดตามเบิ่งกันวิดีโอต่อไปเนาะกินข้าวกินปลาพูนนะนี่นี่นี่ผักมะแงะผักมะแงะเสิร์ฟกับอันนะแกงหน่อไม้คือกันติดตามเบิ่งวิดีโอต่อไปคลิปนี้ก็สิซ้ำนี้เนาะยองยานางแล้วก็ต้มหน่อไม้